ถ้าจะมีมาร์คที่น่าสงสารที่สุดในจักรวาล Invincible ก็คงจะเป็นเขาคนนี้แหละครับ Full Mask Mark โดยลักษณะของเขาเขาจะใส่ชุดที่ปกปิดร่างกายทั้งหมดคล้ายกับ Spider-Man พร้อมกับแว่นกันลมสีเทา แต่ถ้าเป็นใน comic จะเป็นสีฟ้านะครับ เนื้อเรื่องของเขาจะคล้ายกับมาร์คเวอร์ชันหลักแทบทุกอย่าง แต่จุดเปลี่ยนที่น่าเศร้าคือ พ่อของเขาโนแลนเลือกที่จะจัดการเดบบี้ก่อน และถล่มบ้านทิ้งทำให้มาร์คคนนี้โมโหถึงขีดสุด และสุดท้ายเขาก็สามารถเอาชนะโนแลนได้ ด้วยความแค้นที่เสียแม่ไปกับตาจะว่าไปแล้วก็มีมาร์คหลายคนเหมือนกันนะครับที่สามารถเอาชนะโนแลนได้ แต่สำหรับมาร์คคนนี้เขาไม่ได้ภูมิใจเลยนะครับ มันมีแต่ความบอบช้ำทั้งนั้น ในซีรีส์ Full Mask Mark เป็นหนึ่งในมาร์คแปดคนที่รอดจากสงคราม Invincible War แต่กลับเป็นคนเดียวที่เราไม่เห็นว่าเขาไปสู้กับใครเลย สิ่งเดียวที่เราเห็นจากในซีรีส์คือฉากที่เขาทำลายสะพานซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ก่อนจะกลับมารวมกับมาร์คคนอื่นๆ และเขาจะพูดประโยคนึงไว้ว่า
ไม่ใช่เราทุกคนที่ฆ่าแม่ ฉันชอบที่นี่ ทำให้ฉันนึกถึงตอนวิ่งเล่นกับพ่อ
ประโยคหลังไม่มีใน comic นะครับ เป็นบทพูดเฉพาะในซีรีส์ แต่มันช่วยเผยให้เห็นว่าเขาก็ไม่อยากเป็นวายร้ายหรอกครับ เขาแค่อยากได้ครอบครัวกลับคืนมา ใน comic เขาจะเข้าต่อสู้กับโอลิเวอร์น้องชายต่างแม่ของมาร์ค และเขาก็จะพูดกับโอลิเวอร์ว่า พูดกับตัวเองต่อไปเถอะไอ้หนู เดี๋ยวแกก็จะเชื่อมันจริงๆ แต่ถ้าอยากใช้สัญลักษณ์นั้นบนอกของแกแล้วก็แกต้องคู่ควรให้ได้ก่อน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอ่อนมือให้น้องโอลิเวอร์นะครับ เพราะวันต่อมาคนที่ไปสู้กับ Sinister Mark กลับเป็นโอลิเวอร์แทน อาจจะหมายความว่า Full Mask Mark ปล่อยน้องไปหรือบางที เขาแค่ไม่อยากสู้กับน้องเลยตั้งแต่แรก และเมื่อแองสตอมหักหลังทุกคน Full Mask Mark ก็โดนส่งไปติดอยู่ในจักรวาลรกร้างเหมือนกับทุกๆคน มีทฤษฎีแฟนๆ ที่น่าสนใจว่าเขารอดจาก Sinister Mark ได้เพราะเขาหลอกให้ Sinister เชื่อว่าเขาเป็นแค่ภาพลวงตา ซึ่งมีแนวโน้มเป็นไปได้มาก เพราะ Sinister Mark นั้นเพี้ยนหนักมาก ถึงขั้นคิดว่ามาร์คหลักนั้นเป็นภาพหลอน อาจจะเป็นเพราะว่าโดน Full Mask Mark ปั่นหัวมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆ ที่ยืนยันว่าเขารอดจริงตามเนื้อเรื่องใน comic คนที่รอดในมิตินั้นจริงๆ มีแค่ Sinister Mark กับ Mohawk Mark เท่านั้น ส่วน Full Mask Mark ไม่ปรากฏร่างอีกเลย จักรวาลนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีเมือง ไม่มีใครเลย เขาใช้คำว่า Wasteland Universe นะครับ แปลว่าแม้แต่บินไปดาวอื่นก็ยังพบแต่ความว่างเปล่า ต่อให้เขาจะรอดจาก Sinister ได้ สุดท้ายเขาก็จะต้องตุยในจักรวาลที่ไม่มีใครเลยอยู่ดี สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่า Full Mask Mark เป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดเลยใน Invincible เพราะเขาทั้งสูญเสียบ้าน สูญเสียแม่ สังหารพ่อ โดนทรยศ และยอมเป็นตัวร้าย เพียงเพราะอยากเห็นแม่เขาอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยได้มันเลย เหลือไว้เพียงแค่ความเสียใจ ความโดดเดี่ยว ที่ไม่มีใครได้ยินเขาอีกแล้วสำหรับคนที่รอ Sinister Mark Viltrum Mark หรือว่า Mohawk Mark นะครับ ผมอาจจะทำเป็นคลิปยาวลง YouTube นะครับ ไปติดตามกันได้เลย